สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่อยู่ในช่องทาง YouTube นะครับผมแล้วก็ที่อยู่ในกลุ่มสมาชิกด้วยนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติ แล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากนะครับน้องขอประกาศนะครับขอประกาศ ก็ขอประกาศคำเตือนนะครับก็คือนะครับพี่ๆช่วงนี้นะครับถ้าเกิดพี่ๆสมาชิกนะครับที่เป็น FC ผมอยู่เนาะตอนนี้เนาะในทั้งในกลุ่มทั้งในช่องทาง YouTube นะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆสมาชิกนะครับอาจจะอยู่หลายหลายกลุ่มหลายบ้านเนาะอาจจะอยู่หลายกลุ่มหลายบ้านนะครับถ้าเกิดนะครับถ้าเกิดเห็นนะครับผมถ้าเกิดเห็นรายชื่อของผมนะครับรายชื่อนะครับบ่าวหลองแนวทางของเราแนวทางหวยลาวบ่าวหลองแล้วก็สาวออนนะครับเนาะถ้าเกิดใครเห็นลายนะครับพี่ๆอยู่ในกลุ่มอื่น แจ้งพี่ๆสมาชิกนะครับในกลุ่มเลยนะครับหรือว่าแจ้งเจ้าของกลุ่มเลยนะครับอันนั้นไม่ใช่ผมนะครับกับแอดออนนะครับพี่ๆนะครับก็แจ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะมิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพคือเขาก๊อปรูปโปรไฟล์ผมนะครับแล้วก็ก๊อปรูปโปรไฟล์สาวออนนะครับสาวออนพารวยนะครับก็เป็นลายเป็นรูปเลยนะครับก๊อปไปนะครับเนาะแล้วก็เหมือนว่าไปแฮ็กข้อมูลนะครับไปเขาเรียกว่า ไปยึดกลุ่มนะครับกลุ่มแนวทางของห้องอื่นๆนะครับพี่ๆเนาะก็ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดที่เห็นนะครับก็แจ้งเตือนได้นะครับแจ้งเตือนเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดก็อย่าหลงเชื่อนะครับเพราะว่าเป็นมิจฉาชีพจริงๆนะครับแก๊งนี้นะครับก็เตือนพี่ๆสมาชิกไว้ก่อนนะครับเนาะ ก็ฝากเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆแนวทางของเราเมื่อวานนี้ผมต้องใช้คำว่าขอโทษด้วยนะครับมาแค่สายรูดในรอบ VIP ตอนเช้านะครับก็รอบบ่ายก็หลุดนะครับเนาะในรอบปกตินั้นก็ไม่มานะครับก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมขอฝากบ้านนะครับเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้าน เสี่ยงโชคของบ่าวหลองนะครับเนาะถ้าเป็นบ้านอื่นไม่ใช่นะครับพี่ถ้าเป็นบ้านอื่นแต่ชื่อบ่าวหลองไม่ใช่นะครับเนาะก็แจ้งไปพี่ด้วยผมกลัวจะ หลงกลมิจฉาชีพนะครับก็คือตอนนี้ผมมีบ้านเดียวเสี่ยงโชคคือบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับแนวทางของเรานะครับนี่เลยนะครับรอบ VIP นะครับ รอบ VIP นะครับผมให้ไปที่วิ่ง0รูด6นะครับตัวเน้นจะเป็นที่04 61 67นะครับในรอบเช้า VIP ส่วนในรอบบ่าย VIP นะครับวิ่ง3รูด9นะครับตัวเน้น34 93 94นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบ VIP แคปหน้าจอไว้เลยนะครับวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับวันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันดีวันพระนะครับพี่เนาะวันนี้เป็นวันดีวันพระนะครับก็ขอให้อะไรหลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้นตอนนี้ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมส่วนแนวทางในรอบปกตินะครับพี่ๆ แนวทางในรอบปกติรอบเช้า ผมให้วิ่งนะครับ ไปที่เลข3นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลข8นะครับ 84 86 89 30 34 36นะครับ3ตัวผมให้ไปที่384นะครับผม นี่เลยนะครับอันนี้ในรอบหุ้นเช้าปกตินะครับผม หุ้นเช้าปกติ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ได้เลขพี่น้องนะครับก็คือให้วิ่งไปที่เลข2สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข3นะครับ20 26 29 30 36 39นะครับ3ตัวผมให้ไปที่230นะครับพี่ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผมเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับวันนี้ขอให้มาเฮงปังๆก็แล้วกันนะครับผม ก่อนออกไปนะครับน้องแอดขอแจ้งอีกทีนะครับเผื่อว่าพี่ๆสมาชิกอาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท้ายคลิปนะครับ ก็นะครับผมอย่างที่บอกเนาะนะครับ ตอนนี้นะครับมิจฉาชีพนะครับได้แปลงนะครับได้ปลอมนะครับปลอมแปลงเป็นโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ไลน์นะครับก็คือเป็นรูปผมนะครับเนาะเบาแนวทางหวยลาวเบาหลองแล้วก็สาวออนนะครับเนาะชื่อสาวออนนะครับสาวออนพารวยนะครับพี่เนาะ ถ้าเกิดเป็นไลน์นะครับเป็นไลน์รูปสาวออนถ้าเกิดใครเป็น FC สาวออนเนาะนะครับอาจจะแวบๆเข้ามานะครับท่านใดที่เป็น FC สาวออนนะครับชื่อสาวออนนะครับแล้วก็เบาหลองหวยลาวเนาะนะครับถ้าเกิดไลน์นะครับไลน์เข้าไปในกลุ่มไหนนะครับพี่ๆช่วยแจ้งพี่ๆสมาชิกหรือว่าหัวหน้ากลุ่มด้วยนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขากำลังไป ยึดกลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับเนาะเขาจะไปเป็นทีมนะครับไปเป็นทีมทีมละ10คนถึงเกือบ20คนนะครับเนาะอันตรายมากเลยนะครับพี่ๆอันตรายมากเลยนะครับ ก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะครับเป็นกำลังใจเป็นหูเป็นตาให้นะครับเบาหลองด้วยนะครับผมเนาะก็ต้องขอโทษก็อาจจะมีพูดนอกเหนือจากแนวทางบ้างนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับวันนี้ขอให้แนวทางทุกๆแนวทางนะครับที่ให้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนิเคอิเนาะวันนี้หุ้นนิเคอิแล้วก็แนวทางลาวพัฒนานะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับลาวสตาร์นะครับรอบดึกก็จะเป็นลาวสามัคคีนะครับแล้วก็ดาวโจรนะครับเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันขอบคุณกำลังใจพี่ๆสมาชิกอีกครั้งนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้แอดไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง YouTube นะครับหรือว่าพี่ๆสมาชิกในกลุ่มนะครับน่ารักกันทุกคนนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับผมกราบสวัสดีครับ